น้องนะ ปี้อะไรนะปี้เมื่อกี้บอกชื่ออะไรนะ
แฟนจัด เนาะ สวย ขนาดพวงใหญ่แล้วยังไม่พอ มาเรื่อยๆตามมาเรื่อยๆทำจนถึงตอนเปิดก็จะทำเสร็จไหม <laughs> แต่ว่า เอฟ ซี ตัวจริงเสียงจริงจริงๆบ้านนี้อบอุ่นจริงๆเนาะสุดยอดเลยสุดยอดเลย แม่บุญกองแม่วอนสุดยอดมากๆเลยค่ะดีดีใจแทนน้องเนาะ
หนูขออนุญาตให้ให้ได้มอบเราไม่ให้น้องก่อนแล้วก็ลงช่องได้ไหมคะ
ได้ได้ได้
นะคะ
ได้เพราะว่าน้องเขาจะได้
ใช่ค่ะหลัง
เห็นที่หลัง
ค่ะ
ได้ได้ได้
นี่นี่นี่
เดี๋ยวนั้นจะแป๊บนึงค่ะเพื่อนก็เลยจำได้ มีมาเรื่อยๆมีมาเรื่อยๆอันคุณครูถามไปถามมาเป็นครูเป็นครูมามาเบิ่งโตเกียวมิวสิกมาจากไสน้อ
จากบัวขาวกาฬสินธุ์ครับ
มาจากบัวขาวกาฬสินธุ์
อ่า
มามาเบิ่งวัยรุ่นนะความสดชื่นความสดชื่นค่ะมาเบิ่งกระมวนค่ะ
เออมา มามาม่วนมาจอยเออ
มาม่วนมาจอยโตเกียวมิวสิกนะคะ
ใช่เออ เบื่อกับห้องสี่เหลี่ยมแล้วอยู่แต่บ้านไม่ไปไหน
เออ
พอดีได้โอกาสมาหาหมอเออ
แม่น
ก็เลยแวะมาดู
อัน มาหาหมอมายิ้มใส่หมอ <laughs> บ่ไปตามมีโรคมีภัยเนาะ
เออโอ้ผม
โอ้ยโดนกัดเลยแม่ตอนนี้แม่เอาแล้ว ใช่ ใช่ ก็ทำหลายอย่างมากเลยแม่วันนี้มีชุดไหนบ้าง คุณจุดขอนแก่นรายงานตัวค่ะ คุณใส่ กินบอกกาแฟ แม่ก็มาปวดที่หลัง แม่พยายามนอนแม่แม่ไม่ค่อยออกข้างนอกหน้าตอน
สวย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 จ้า
แม่ดีใจ
เชียร์ตลอดจ้า เอาน้องพร คุณยายกับแม่เอาลงบ่อยๆ เอาเสียงแม่เลยน้องแม่พรลงบ้างเด้อ เพราะอะไรอันเพลงน้องน้องยูริน่ะ เวลาลงมันติดแดงไหม เอาเสียงแม่เสียงยายลงไหม
ต้องให้เขาไปดูกัน จานี่นี่นี่มาไหม
บ่มาค่ะแม่มื้อนี้หนูขอตัวเอาชุดไปให้น้องก่อนค่ะ
ไปพยาคนเยอะ
น้องว่า น้องว่าจะได้เปลี่ยนชุดร้องเพลงก่อนกับพี่ดอมนาราก่อนค่ะ
ไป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 
ค่ะ
อันแม่โอนไป พอนพอน แม่โอนไม่ได้แต่ว่าแม่จะไปหัวหน้าห้านเลยเออให้
ข้าเหนื่อยที่จะตามหาเจ้าแล้วนะ ท่านอยู่ไหน ท่านชาย ท่านชาย จะทิ้งข้าไว้นี้กันหรือ ข้ากลัว ท่านชาย ท่านชาย เจ้าทิ้งข้า
ข้าอยู่นี่ซากุระ จะไม่ต้องร้องไห้นะ ข้าไม่ทิ้งเจ้าไปไหนแน่นอน ข้าอยู่ข้างเจ้าเสมอนะ
เจ้าอย่าทิ้งข้าไปไหนนะ
ข้าไม่ทิ้งเจ้าไปไหนแน่นอนซากุระ ข้าให้เจ้านะ
นี่คืออะไร
นี่คือคำสัญญา สัญญาว่าข้าจะไม่ไปไหน ข้าจะอยู่ข้างเจ้า
ใช่
โตขึ้น ข้าสัญญาว่าข้าจะดูแลเจ้า ข้าจะแต่งงาน เพื่ออยู่ข้างกายเจ้าซากุระ
ท่านสัญญาแล้วนะ
ข้าสัญญา
ท่านชาย ท่านชาย
ซากุระ ข้าข้าเอง
ท่านชาย
ข้า ข้า ข้าอยู่นี่
ท่านชาย ท่านชายไม่เป็นอะไรแล้วใช่ไหมเจ้าค่ะ งั้นท่านค่อยๆลุกนะเจ้าค่ะ ไหวไหมเจ้าค่ะ
สุขสวัสดิ์ชาวเมืองเอโดะ ข้า โชกุนเรียวมะ วันนี้รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง กับงานมงคลสมรส ของเรโนสุเกะบุตรชายของข้า กับซากุระ บุตรสาวของเพื่อนรักของข้าที่จากไปแล้ว และเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ซากุระเป็นถึงนินจาหญิง ที่คอยปกปักรักษา ชาวเมืองเอโดะ ให้อยู่เย็นเป็นสุขตลอดมา
และข้าเอง ก็ขอร่วมแสดงความยินดี และขออวยพรให้ลูกทั้งสอง มีความสุขตลอดไปชั่วกาลนานเถิด
ซากุระ
เจ้าค่ะ
หน้าเวทีขอบคุณทีมงานทุกท่านครับ อี พี นี้บอกเลยว่าเป็น แนวญี่ปุ่น เป็นแนว ฝรั่งก็เป็นมาแล้วนะครับผมเป็นแนวธรรมชาติอยู่ในป่าผีลงผีหลอกหนังผีกับเฮ็ดมาแล้ว
แมนค่ะ อืม
นะครับผมรอบนี้เราเป็นรอบญี่ปุ่นจากครูบิ๊กกี้แครี่ผลงานสร้างสรรค์สร้างโชว์ให้กับหลายๆวงคณะนะครับผมอาทิเช่นสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อ่า
นะครับผมก็เป็นหนึ่งผลงานเหมือนกันที่ครูนะครับผมได้ทำโชว์ที่โน่นพูดจากกันกับญี่ปุ่นละเนาะแม่นบอกครูเออนะครับผมขอบคุณทุกๆท่านวันนี้แขกรับเชิญสุดพิเศษนะครับผมเต้าหยองจากระเบียบวาทศิลป์และ
คุณท็อป
พี่ท็อปนรากรจากระเบียบวาทศิลป์และวันนี้คุณพ่อเจ้าของวงระเบียบวาทศิลป์กับมะนังอยู่หน้าห้างขอเสียงปรบมือให้กับพ่อเอหน่อยฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ที่อยู่หน้าห้องส่งของเรานะครับผมดีใจหลายบ่มีอย่างสิมาบอกครับพี่น้องหลังจากที่เราผ่านกันมาหลายด่านมากอย่างที่บอกว่าของเราคือค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับผมหลากหลายหลากสไตล์เพลงอินดี้เพลงหมอลำเพลงวัยรุ่นมีทุกอย่างเอาใจวัยรุ่นเอาใจผู้เฒ่าผู้แก่ทุกรูปแบบครับขอบคุณทีมงานอาจารย์นักดนตรีด้วยที่ขยันหมั่นซ้อมแกะเพลงนะครับผมเพลงใหม่ทุกๆเพลงเพลงเก่าๆแปดสิบปีกับคนใช่ไหมเราเรียน
ค่ะ โอ้ย คือโดดนะคะ
เข้าใจป่ะนักดนตรีก็มีรุ่นแต่มีรุ่นบออันแบบบอนักดนตรีก็สิบแปดสิบเก้ายี่สิบเออมีแต่รุ่นแบบบอ
บ่มีเลยค่ะสิบแปดสิบเก้ายี่สิบด้านหลัง
ใช่ต้องขอบคุณทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นด้วย ที่อำนวยสถานที่ให้เราได้ใช้งานทุกๆสัปดาห์นะครับผมบอกเลยว่าดีใจร้ายครับพี่น้องเจอกัน อี พี ต่อไปที่ อี พี สิบเก้า ซื้อบัตรจองตั๋วเปิดขายเราได้พี่น้องทางออนไลน์เขาสามารถนี่สมมติจบปุ๊บเนี่ยเขาสามารถโอนเงินปั้งหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเลยขายก่อนมันสิลืมกันนะมันสินั่นนะครับผมต้องขอบคุณ เอฟ ซี ของทางยูกิด้วย เอฟ ซี ยูกิขอเสียงหน่อยเร็ว เอฟ ซี ระเบียบวาทศิลป์ อาโตเกียวมิวสิค เออขอบคุณอะไรครับพี่น้อง เอาหายเดี๋ยวหายนักแสดงเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนก่อนสิพาพี่น้องเตยมันมวนน้ำกัน
ได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักแสดงจากโตเกียวมิวสิคทุกๆท่านค่ะ
อ่า
ไปเปลี่ยนชุดกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปหาบอสนิดนึงเหมือนเดิม
ตลอดเวลาและร้อยยี่สิบเก้าบาทก็ได้เบิ้งตัวเกี่ยวเด้
คุ้มค่ามากค่ะบอส
เออได้เบิ้งทั้งดารากับมานักร้องกับมาเราเอามาให้คุ้มที่สุด
แมน
ทุกอี
ใช่แล้วไม่มีใครเชื่อเลยนะ
พีเลยเนาะบอสเนาะ
บางคนบอก เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทยังแบบคุ้มเลยอะ
ร้อยยี่สิบเก้าบาท
ไม่หมายถึงว่าขันใจเก่าไว้เก้าสิบเก้า
อ๋อ
ยังได้ยังคุ้ม อันนี้บอสเอาแค่ร้อยยี่สิบเก้าแหม
ข่อยบ่ขายปานนั้นดอก
อ่า
ข่อยได้กำไรบาทละบาทสองบาทเก่า
เหรอ
โอ
แล้วพอได้เป็นแห้ง้ใจสู่ต่อไปตัว
โอ้ อืม
กระเบื้องในนักดนตรีสิบกว่าคน
อุ้ยหลายกว่านั้น
เครื่องเป่าเครื่องเป่าหาชิ้น
แม่น
เกินไป
สุดๆแล้ว
เพราะว่า
นั่นตื่นแล้วยังยังยังอาจารย์
ครูว่าอย่างขึ้นตีกลองรู้
ค่ะ
เราเบิร์ด
เขาดีเลยสักหน่อยเลย
ไม่ได้เลี้ยงย้อนเงินในตัวนี้เลี้ยงเราเขาได้เป็นนักดนตรี
เลี้ยงเหล่าตี
เออเขาก็เลยรู้เนาะ
กันได เพราะมันอาบเอา
อ่ะมาพูดถึง special guest วันนี้
อ่า
ว้าว
ช่วงแรกเลยเนี่ยเห็นอยู่ใน list เนี่ยแน่นอนเลยว่าไม่ว่าจะเป็นนะคะ คุณท็อปนรากร
โอ
ครับ
ตัวจริงเสียงจริงตัวเป็นๆรินใดเดียวๆเนี่
้
ตัวเป็นเป็นเสียงหวานคืออย่างนี้
ย นากวา
เออมื่อนี่คอยสิมาถามเราเด้
ว่า
เราเอาเพียงใครเขาไปลองตลอดเด้
อ่า
วิ
เออ
แล้วจะเฮ็ดแนวไหน
พบรักที่แม่กวางเอาไปลองตลอดเลย
อ่าโอ
เหรอ
้
อืม
เป็นจังไหนล่ะบัดนี้เอาเขาคือหัวแห้งแท้
เอา เขาเองคือมองจังสันครับ
อ๋อ
เว้ย
พ่ออยู่นี่ตัวนี้ลืม แล้วก็ใครอีกฮะนอกจากพระเอกครับ
คุณเต้าหยองคุณเต้าหยอง
คุณเต้าหยอง
อ่า
เฮ้ยเขาเอวหวานเอวหวาน
เอวหวานขึ้นยังนี่
นี่
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ
ยังเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะยังมีอีกหนึ่งคนด้วยนะ
เอาผู้ใดอีก
เขาบอกว่านอกจากคุณท็อปแล้วเนี่ย มีคุณเต้าหยองแล้วเนี่ยคุณยูริก็มา
อ่า
อ่
อ่
ด้วยหรือเปล่าจ๊ะ
า
า
ยู กิ
ไม่คุณยูริของเราเนี่ยแหละเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมาร้องเพลงแฟนแนวไหนด้วยเนี่ยเขาว่าเนี่ย
อ๋อหมายถึงว่าหมายถึงว่ายูกิก็มา
โยกิก็มา
อ่ายุกิก็มา
ยูริก็มา
ยูริก็มี
สองยูเหรอ
อากากิโกกิมีหมดเลยวันนี้งงมากค่ะแม่
อ่า
อยู่ขอนแก่นแล้วอยู่ญี่ปุ่นเข้ามาหลายที่ญี่ปุ่น
โกกิกากิยูริ
เกิดเป็นคนจะหาตังค์ซื้อญี่ปุ่นทางไหนเด้อ
เออ
กันแล้วเรางงว่าอยู่ไทยอยู่ญี่ปุ่นมาสู่สันดอก
นั่นละมือเนี่ยแหละครบเลยค่ะหลายองค์ค่ะค่ะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าคุ้มค่าแน่นอนตอนนี้พร้อมไหมคะเนี่ย
ครับ ด้านหลังพร้อมขอเสียงหน่อยเร็ว
อ๋อ
เสียงอาจารย์นักดนตรี
ขอบคุณหลายๆครับผม
เอ้ย มึงนี่ลูกซ้ายขวัญจะไหนจะมาบอกเง่าเลยมาบ่ได้บ่ได้เตรียมก่อนนะนี่ มันบอกเองว่าดีเออ ขอฟังสดๆเนี่ยเพลงกันล้านวิวล้านวิวนั่นน่ะสองสามหมื่นล้านวิวนั่นน่ะ
สถานะของเฮาตอนนี้ หน้าที่ของอ้ายคือหยัง ซอยบอกอ้ายแน่เว้าสู่ฟังได้ บ่
วันนี้เจ้าพ่อหมอลำดิ คุณพ่อเราอยู่นี่อยากให้คุณพ่อเราฟังเสียงจะหน่อย
ครับผม
เอิญหาน้องเขียวขึ้นจะหน่อยพอเราฟังเนี่ยให้เราคอมเมนต์ดิ
ครับผม ไป ใส่นอนอลา ให้คืนมา สาพี ว่า โอ้เขียวจ้าเขียวจ้า คืนมาหาบักอายพี่สายอ่อน วอนวอนหา นานวลนวลโอ้ย คนงามเอ่ย คนงามเอ่ยคนงามเอ่ย
ไปอีบ่พ่อ บัตรหาน้ำคนไปฝากใบระเบียบวัฒนศิลป์เนาะบัตรหาโตเกียวส่งมาหอดบ่มีงานกับสิไปฝากไว้ก็ระเบียบดาราเอาขอเสียงปรบมือให้กับน้องยูริโตเกียวมิวสิคครับ ช่วงต่อไปพบพอกันครับน้อง
ดูสิยังสวย มาเลยครับกับเพลงสุดท้าย เฮ้เฮ้ ทำไมน้องไม่แต่งงาน จะอีกนานเท่าไร จะคงสู่ความสาวไม่หนาวใจไว้ของใครเล่านะ ประเดี๋ยวก็แก่เกินทางเหมือนเรื่องทางเกยท่า ใครจะมามีมองและไม้ตาให้ไว้ชราย่อนยา แต่งงานเถอะน้องอย่ามัวแต่มองข้าม เดี๋ยวตายไปก็ ไม่สงสารขึ้นสวรรค์เลยน้อง ทำไมน้องไม่แต่งงานหรือน้องต้องการคนหล่อ รูปร่างของพี่ก็ดีพอมาเถิดน้องมาแต่งงานกัน
แต่งงานเถอะน้อ อย่ามัวแต่มองข้ามข่าวเดี๋ยวตายไป ไม่สงสารเอาขึ้นสวรรค์เลยน้อง
ก็เดี๋ยวก็แก้เกินงานมันเรื่องอีกนานเกินคาด รูปร่างของพี่ก็ดีพอมาเถิดน้องมาแต่งงาน ขอบคุณครับ